เคยไหมคะ ที่ต้องรีบ present สไลด์ในงานที่เร่งรีบ แต่คุณมีแค่ไฟล์ Word ไม่ต้องห่วงอีกต่อไปค่ะ วันนี้เรามีตัวช่วยแปลงไฟล์ Word ให้กลายเป็นสไลด์ง่ายๆ ในพริบตา ด้วย AI ใน Canva ค่ะ เริ่มง่ายๆนะคะ เพียงเข้า Canva แล้วเลือกที่อัปโหลดไฟล์ค่ะ เลือกไฟล์ Word ที่เราต้องการค่ะ หัวข้อตัวอย่างในวันนี้ค่ะ ก็จะเกี่ยวกับระบบขับถ่ายค่ะ ให้เลือกที่ไฟล์ Word ที่เราสร้างเมื่อกี้นะคะ จากนั้นคลิกที่ Magic Switch ค่ะ แปลงเป็น Presentation เริ่มใช้งานได้เลยค่ะ ก็จะมีเทมเพลตให้เราเลือกมากมายเลยค่ะ ตัวอย่างก็จะเลือกเป็นอันนี้นะคะ แล้วกดสร้างได้เลย ก็จะขึ้นสไลด์ให้เราแล้วนะคะ เราก็สามารถปรับแต่งสี ฟอนต์ หรือเพิ่มรูปภาพตามสไตล์ของเราได้เลยค่ะ เห็นไหมล่ะคะ แค่ไม่กี่ขั้นตอนก็สามารถแปลงไฟล์ Word ให้เป็นสไลด์ได้แล้วค่ะ หากคุณไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆ แบบนี้ ฝากกดติดตามศูนย์นวัตกรรมการเรียนการสอนมหาวิทยาลัยขอนแก่นไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย